สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูในวันนี้เราจะมาชวนทำผักหวานผัดไข่ทานกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบในการทำผักหวานผัดไข่กันก่อนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะนำผักหวานค่ะ ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็มาเลือกเด็ดเอายอดอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เลือกเด็ดตรงส่วนที่อ่อนๆนะคะ ก้านอ่อนๆแล้วก็เลือกเด็ดไว้ด้วยก็ได้ค่ะ ช่วงระหว่างเดือนมีนาเมษาก็จะเป็นช่วงที่ผักหวานออกผลผลิตเยอะนะคะ ผักหวานอ่อนๆช่วงนี้ก็จะเยอะมากเลยค่ะ ผักหวานก็มีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ เป็นสมุนไพรที่ช่วยเพิ่มหลั่งน้ำนมของแม่ลูกอ่อนได้ดีเลยค่ะ แล้วก็แก้ร้อนในได้ดีทีเดียวเลยค่ะ หลังจากที่เราเลือกเด็ดยอดผักหวานเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็พักยอดผักหวานไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนอื่นกันเพิ่มเติมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำกุ้งแห้งค่ะ มาแช่น้ำให้เขาอ่อนตัวลงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมตอกไข่เตรียมไว้ค่ะ แล้วก็นำกระเทียมจีนนะคะ มาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ทานผักหวานก็จะช่วยลดความร้อนในร่างกายได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เพราะผักหวานมีรสหวานแล้วก็มีฤทธิ์เย็นค่ะ หลังจากที่เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วก็นำน้ำมันใส่ลงไปในกระทะค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้มีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เปิดไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ไก่ที่เราตอกเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆคนนะคะ ให้ไข่เขาเซ็ตตัวประมาณ 70% ถึง 80% ค่ะ พอเราผัดไข่แล้วไข่เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ผักหวานลงไปได้เลยค่ะ ใส่ผักหวานลงไปเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดไปตัวผักหวานก็จะยุบตัวลงนะคะ ทานผักหวานเยอะๆ จะช่วยในการขับถ่ายได้ดี และทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้จากมลพิษทางอากาศด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ควรนำผักหวานมารับประทานแบบสดๆนะคะ ควรทำให้สุกก่อนค่ะ ไม่งั้นเวลาเราทานไปเยอะๆ จะเกิดอาการเวียนศีรษะและท้องผูกได้ค่ะ นี่ค่ะ พอเราผัดมาได้สักพักนะคะ ผักก็สลดแล้ว เราก็จะมาทำการปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่กุ้งแห้งที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซอสปรุงรสค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็เพิ่มความหวานด้วยซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ เพิ่มรสชาติให้เข้มข้นขึ้นด้วยซอสหอยนางรมค่ะ เพิ่มความนัวด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดแห้งๆแบบนี้นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักหวานผัดไข่ค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ พร้อมตักใส่จานได้เลยค่ะ ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูผักหวานผัดไข่ค่ะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เมนูผักหวานผัดไข่ในวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ จานนี้แถมมีประโยชน์มากมายทีเดียวเลยค่ะ มาชิมกันค่ะ อื้อหือ รสชาติกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ตัวผักหวานก็มีรสชาติหวานแล้วก็อ่อนด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กัดโดนกุ้งแห้งด้วย ยิ่งอร่อยไปใหญ่เลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ผักหวานผัดไข่ค่ะ เมนูง่ายๆ แถมมีประโยชน์มากมายทีเดียวเลยค่ะ สำหรับวันนี้จุดตอต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ